สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลค่ะ คราวนี้เราก็เดินไปที่นาลุงพลนะคะ เราจะไปดำนากัน นะคะสำหรับเฟื่องเองนะคะ ก็ คงจะดำบ้างไม่ดำบ้างนะคะ ก็จะยกกล้าขนกล้าให้เขานะคะ เพราะว่าเฟื่องเองก็ ในเรื่องของการก้มๆเงยๆเฟื่องจะมีอาการปวดหัวนะคะเนาะแต่เราก็ จะช่วยนะคะเนาะ ถ้าช่วยได้เฟื่องก็จะช่วยนะคะ แต่เราก็จะช่วยยกกล้านี่แหละเป็นหลักนะคะ นี่นะคะ ลุงเสือก็ กำลังไถนานะคะ ก็ไถเสร็จแล้วนานี้นะคะ นานี้ ต่อไปก็กำลังจะลงอีกแปลงหนึ่งนะคะ
นี้พักหน้าเราก็เป็น
มาแล้วเหรอ อุ้ยลืมไป เดี๋ยว ชื่ออะไรนะ ชื่ออะไรนะ
อะไร
ที่ลืมลงชื่อ เดี๋ยวแป๊บนึงพอดีมี FC ถาม
อ๋อเอล
เดี๋ยว เขาจะเอาไปที่ไหนจะเอาไปที่ไหน ไม่ก็ถามมีผู้หญิงคนไหนอยู่บ้างที่ลืมชื่ออะไร
อเอล
อ๋อ
สุพนิษฐ์อ่อนเสวียง
มุกตาพาเพลินเนาะ
ใช่
ก็ เอาชื่อจริงว่า มุกตาพาเพลินนะคะ เอาไปโหวตใช่ไหม ไม่ FC เขา จะให้เขาจะเซอร์ไพรส์ไม่รู้อะไรแต่ไม่ใช่วันนี้
นี่เราจะดำสองให้นายใช่ไหม ตะกร้ามีเท่านี้ใช่ไหม
กามีเท่านี้ก็ได้ให้เดียวเท่านั้นแหละ
ตะกร้ามีเท่านี้ดีๆรู้สึกไงชิวๆนะ
มุกดาใช่ไหม
อะไร
มุกดาใช่ไหม
ตา
มุกตา
มุกตาพาเพลิน
มุกตาพาเพลิน
ไม่ขอสัมภาษณ์ดีๆก่อน
นะ
ตะกร้ามีแค่นี้อ่ะดีๆว่าชิวๆไหมคะ
ว่า
<laughs> โอ้ยนะเอางอกนะ
เฮ้ยปะคอ
ปลาปลาปลา
ปลา
ปลาปลาปลา
ไอ้ยา
โอ้ จ้า
นี่เลย ได้แก้วแล้วได้แก้วแล้วพี่น้อง
ไม่ดีแล้วยังไงคะเร็วมากเลยค่ะ
ได้แก้วแล้วพี่น้องพี่น้องเอ้ย
เอาใส่ไหนเนี่ย
อะ
ที่ถัง
เอาไปใส่นู่นเลย
เอาเดี๋ยวซื้อถังไหมเดี๋ยวให้
ยังว่าอยู่นี่ล่ะ
เอาซื้อถังให้เด้อ เรานี่แหละเรานี่แหละ
แต่มันคือใจแล้วนะ ไม่ได้กินเขาเลยมีแต่หัวเนี่ย เอาไปปล่อยลงสระดีกว่าเนาะดีกว่าเนาะ
ใช่ไปปล่อยเลยนู่นปล่อยลงสระเลยเอาบุญวันนี้ลุงขึ้นศาลด้วยเอาไปปล่อยสระเลยป่ะ ใช่ เอาไปปล่อยป่ะเขาก็อยากรอดนั่นแหละ เอาไปปล่อยสระเลย
เอา
เอาปล่อยลงสระเลยปล่อยสระเลยปล่อยชีวิตเขาเลยใช่ปล่อยชีวิตเขาเลย
ปล่อยสระดีกว่า
ไม่หรอกเมื่อเช้าพี่คิดนึกไม่ถึงว่าเอ๊ะก็ถามว่ามีใครบ้างอะไรอย่างเงี้ยเราก็
ครับ
นั่นไป
มาที่เราก็ มันจ่อยหมดมันเป็นแต่แซ่บนะ
บอแซบบอแซบก็เอาไปปล่อยโลดเขาก็อยากมีชีวิตของเขาอยู่ปล่อยไป
ใช่ นะคะ เราไม่
ปล่อยสระอยู่เงี้ย
ปล่อยสระนั่นละก็ต้องปล่อยสระอยู่เฮือนดอก นี่นะคะก็ลุงเสือนะคะก็ทำการไถนาอีกแปลงหนึ่งแล้วนะคะ
อืม คือลูกหูลูกตาเลย อันนี้เขาเรียกว่าลอตเตอรี่ป่ะฮะ
อะไร
น่าจะดีฮะ
ไม่รู้
วางกลางนี่แหละ
ไม่เคยมีรถไถแม่หรอ มีแต่รถอีแต๊กเดินตามมันนะ
ไม่ใช่ลูกตา
พวกสูบน้ำใช่ปะ มันคือล้นปะ
ผักทำไข่เลยนะ
นี่นะคะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ
อันนี้เครื่องเท่าไหร่เนี่ย
ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนลด้วยนะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีนะคะ